สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเลขานุการอกสอปลาปาก จะพาไปดูกิจกรรมของกลุ่มสตรีที่ขอกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มสตรีบ้านนาสะเดา หมู่ที่ 8 ตำบลหนองฮีค่ะ เมื่อพ้นจากฤดูทำนา สตรีบ้านนาสะเดาที่ว่างงาน ได้รับการแนะนำจากคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลหนองฮี ว่ามีเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ ที่สตรีสามารถกู้ยืมนำมาประกอบอาชีพ จึงได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มสตรีบ้านนาสะเดาขึ้นครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2557 ทางกลุ่มได้ดำเนินกิจกรรมด้วยความรักความสามัคคี ทำอาชีพที่ถนัดอยู่แล้ว บวกกับวินัยที่มี จึงไม่เคยส่งคืนเงินล่าช้าแม้แต่งวดเดียวค่ะ
ชื่อนางสาวนภารักษ์โคตมา มาเสนอโครงการเลี้ยงไก่ พันธุ์พื้นบ้าน ค่ะถึงเช้ามาก็จะ เรื่อยๆ <laughs> ให้อาหารไก่อาหารหมู ไก่ก็ขายให้พ่อค้าคนกลางเขามารับซื้อโลละ90 บาท เดือนละครั้งสองครั้ง
ค่ะมีไก่กี่ตัวคะปัจจุบัน
มีไก่ประมาณเกือบ100 ตัวค่ะ
อืม ไก่พันธุ์อย่างเขาฮ้อง
ไก่พันธุ์พื้นบ้าน
แล้วไก่ที่เห็นเดินเดินนะไก่งวง
มีไก่งวง
<laughs> ผสมไก่งวงด้วยใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะ
เป็ดก็มี
มีเป็ดก็มี
เป็ดก็มี
อันนี้ก็เป็นหมูค่ะ หมูก็ วันที่2นี่ก็ได้2 เดือน หมูขุนหน่อย
ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ทางกลุ่มได้ประกอบกิจกรรมหลายอย่าง ได้แก่การเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมูขุน เงินที่ทางกลุ่มได้กู้ยืมมาเพื่อเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง และยังได้ใช้ทุนส่วนตัวเลี้ยงหมูขุน ได้นำไปส่งที่เขียงหมูบ้านหนองฮี และทางกลุ่มยังได้ซื้อเนื้อหมูกลับมาเพื่อจำหน่ายในชุมชน หมูแดดเดียว ไส้กรอก แคบหมู น้ำพริกกากหมู ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย พัฒนากรผู้ประสานงานตำบล จึงได้แนะนำให้ทางกลุ่ม ต่อยอดการแปรรูปเนื้อหมู โดยการพัฒนาวัสดุอุปกรณ์ให้มีความสะอาด ทันสมัย เพิ่มปริมาณการผลิต เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามน่ารับประทาน และลงทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอต่อไปค่ะ